สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าววงการบันเทิงนะฮะเป็นดารานักแสดงชื่อดังในรุ่นยุคก่อนๆยุครุ่นคุณปู่คุณย่าของ คนสมัยนี้ ก็คืออัศวินรัตนประชานะฮะอดีตพระเอกหน้า หน้าคม หล่อมากนะฮะก็วันนี้ก็ได้ จากไปในวัย เจ็ดสิบห้า ปีฮะโดยอัศวินรัตนประชานั้นมีชื่อจริงว่าสายันบำรุงกิจนะฮะชื่อเล่นก็ น้าตึงเนี่ยพี่ตึงเนี่ยเกิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ เป็นคนอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะฮะ จบชั้นมัธยมตอนต้นจากจันทบุรีแล้วก็มาเป็นทหารเรืออยู่ที่อู่ตะเภาจังหวัดระยองอยู่สองปีนะฮะ เมื่อปลดประจำการก็ได้ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการบริษัทรถแท็กซี่นำเที่ยวที่เดิมจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ได้มาสมัครเป็นนักแสดงช่องสี่บางขุนพรหมนะก็คือช่องสามเดี๋ยวนี้ฮะสมัยก่อนเขาเรียกช่องสี่บางขุนพรหมนะ เรื่องผู้ชนะสิบทิศฮะจึงสร้างโดยซึ่งสร้างโดยคุณบุญถึงฤทธิ์เกิดนะโดยยอมรับบทเป็นจเด็ด คู่กับศศิมาสิงห์สิริฮะต่อมา คุณสนั่นนาคสู่สุขหรือเซียนเป๋เนี่ยก็ได้ชักนำเข้าสู่วงการ ภาพยนตร์ไทยฮะโดยให้ใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่าอัศวินรัตนประชานะฮะ เริ่มแรกได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง เจ็ดดอกจิกฮะโดยเป็นหนึ่งในเจ็ดพระเอกแต่เนื่องจากใช้เวลาในการหานักแสดงให้ครบเจ็ดคนนานเกินไปจึงทำให้ออกฉายช้าในช่วงนั้นฮะมาฉายไปเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ หลังเสร็จภาพยนตร์เรื่องพิษพยาบาทของคุณเสถียรธรรมเจริญที่สร้างทีหลังนะ แต่ออกฉายก่อนในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะซึ่งถ่ายทำพร้อมกันนะฮะพิษพยาบาทนี่เสร็จก่อนอัศวินจึงได้เริ่มเป็นที่รู้จัก เล็กน้อยฮะในฐานะพระเอกใหม่ที่ร่วมแสดงกับคุณสมบัติเมธานีแล้วก็นายนาชีวานันท์และเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นจากภาพยนตร์ เรื่องสตรีที่โลกลืมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ฮะของคุณชุติมาสุวรรณรัตน์นะฮะ ในบทน้องชายของพระเอกของเออน้องชายของคุณสมบัติเนี่ยฮะจากนั้นก็มีผลงาน ทางภาพยนตร์ต่อมาอีกหลายเรื่องโดยส่วนใหญ่ก็เป็นพระเอกร่วมนะพระรองและบทสมทบนะบทพระเอกที่มีชื่อเสียงในภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้เขานะ ที่เขาแสดง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั่นก็คือชีวิตที่เลือกไม่ได้นะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็แสดงร่วมกับเปียทิพย์คุ้มวงนิพาพรนงนุชและก็คุณอนิสอนุสรณ์เตชะปัญญานะฮะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างชื่อให้กับคุณอัศวินรัตนประชานี่ก็คือวีรบุรุษกองขยะนะฮะมีผลงานทางละครหลายเรื่องด้วยกันเหมือนกันนะฮะโดยมักรับบทเป็นพระเอกส่วนใหญ่เนื่องจากหน้าตาที่ หล่อเหลาฮะคมเข้มและรูปร่างดีฮะ ละครที่สร้างชื่อเสียงนอกจากเรื่องผู้ชนะสิบทิศแล้วก็ยังมีเรื่องสวรรค์เบี่ยงนะฮะในปี สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทางช่องเก้าฮะโดยรับบทเป็นคาวีคู่กับเดือนเต็มสาลิตุล และมีผลงานทางละครตามมาอีกมากมายหลายเรื่องนะฮะทั้งช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดและก็ช่องเก้านะฮะ ก็ ส่วน ในทางช่องเจ็ดนะฮะส่วนเรื่องสุดท้ายที่แสดงเต็มตัวในบทอุทัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คือเรื่องคมพยาบาทนะฮะ ทางช่องเจ็ดแล้วก็ได้รับเชิญให้แสดงละคร ของทางค่าย Exact นะฮะเรื่องละอองดาวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ วันที่ สิบสอง ตุลาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยพี่ตึงเนี่ยอัศวิน รัตนประชาก็ได้ออกกำลังกายฮะ แกก็ได้ออกกำลังกายตามปกติที่เคยทำเป็นประจำอยู่ทุกวันตอนเที่ยงระหว่างพูดคุยกับภรรยาก็เกิดอาการวูบฟุบหน้าลงไปฮะกับโต๊ะก็หมดสติภรรยาก็นำส่ง โรงพยาบาลห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะฮะแพทย์ก็ทำการปั๊มหัวใจอยู่ แปดเก้า ครั้งนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตอยู่ได้ฮะ ก็ซึ่งทางครอบครัวก็ก็ได้ตั้ง ตั้งศพบำเพ็ญกุศลกันต่อไปก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณอัศวินด้วยนะครับพี่ตึง ก็ขอให้สู่ภพภูมิที่ดี สวัสดีครับ